อืม ประมาณนี้ได้ไหมนะ อุตส่าห์ไปขอต้นกล้าจากชาวบ้านมาได้แล้วเชียว แต่ก็ไม่รู้ว่าปลูกถูกวิธีหรือเปล่า กระจัดกระจาย ทำไมฉันต้องมาลำบากอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย พูดตามตรงตอนนี้ฉันยังไม่อยากเชื่อเลย ว่าฉันจะได้เข้ามาสวมร่างของตัวละครในนิยายโรแมนติกแฟนตาซี เรื่องลาเดน่า แถมยังเป็นตัวประกอบที่ถูกล่ำลือว่าเป็นนางร้ายแห่งตระกูลที่ล่มสลายไปแล้วด้วย บุตรีเพียงคนเดียวของตระกูลไวเคาลอเทน เอเลียลอเทน ผมสีบลอนด์แพลทินัมที่สว่างไสวราวกับหลอมรวมแสงตะวัน ดวงตาสีฟ้าใสราวกับท้องฟ้า จมูกโด่งเป็นสันและริมฝีปากอวบอิ่ม แม้จะเป็นเลดี้จากตระกูลไวเคาที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก แต่รูปร่างหน้าตาของเธอก็นับว่าไร้ที่ติเลยทีเดียว แต่เอเลียลอเทนเป็นเพียงตัวประกอบที่ปรากฏตัวเพียงไม่กี่หน้าเท่านั้น เธอเป็นผู้หญิงที่นิสัยโหดร้ายและชอบใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย ทำให้ชื่อเสียงในสังคมของเธอย่ำแย่สุดๆ ยิ่งไปกว่านั้นตระกูลของเธอยังล่มสลาย ทั้งหมดเป็นเพราะนิสัยการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของไวเคาและเอเลียลอเทนผู้เป็นบุตรสาว เมื่อทรัพย์สมบัติของตระกูลเริ่มร่อยหรอลง ไวเคาก็ค่อยๆหันไปพึ่งการพนัน และเมื่อไวเคาติดหนี้ก้อนโต เขาก็ทิ้งเอเลียลอเทนไว้ข้างหลังแล้วหนีไปเพียงลำพัง และนั่นเป็นตอนที่ฉันได้เข้ามาสวมร่างของเอเลียลอเทน นี่มันอะไรกัน แล้วที่นี่มันที่ไหนล่ะเนี่ย ทันทีที่ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ไวเคาลอเทน รีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะเอาลูกสาวของแกไปขายพ่อค้าทาส ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันต้องหนีจากที่นี่แล้ว และทันทีที่ฉันเข้ามาสวมร่างนี้ ฉันก็กลายเป็นคนถังแตกที่กำลังถูกเจ้าหนี้ตามล่า โชคดีที่ฉันเจอประตูหลังตอนที่กำลังหนีพอดี เพื่อหลบซ่อนสายตาของพวกเจ้าหนี้ ฉันจึงหนีมาซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านบนภูเขาอันแสนห่างไกลแห่งนี้ มันเป็นสถานที่ที่ห่างไกลมาก จนแทบไม่มีคนนอกเข้ามาเลย และยิ่งไปกว่านั้นชาวบ้านทุกคนเข้าใจดี ฉันเลยตัดสินใจปักหลักอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ที่นี่ได้จริงๆเหรอคะ แน่นอนครับ บ้านหลังนี้ว่างมาหลายวันแล้ว หลายปีแล้ว มันไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าปลูกถูกวิธีหรือเปล่า อาจเป็นเพราะร่างกายเดิมของฉันแข็งแรงมาก พอขยับตัวนิดๆหน่อยๆ ก็เลยรู้สึกเหนื่อยสินะ ร่างกายตอนนี้มันไม่ได้อ่อนแออะไรขนาดนั้นหรอก แต่เพราะมันแตกต่างจากร่างกายเดิม ก็เลยรู้สึกไม่ชินเหรอมั้ง เอ่อ ฉันต้องซ่อมรูนั้นด้วยนี่นา อ่า ช่างเหอะ ของีบก่อนก็แล้วกัน อะ อะไรน่ะ เสียงเหมือนอะไรหนักๆตกลงพื้นเลย ตรงนี้มองไม่เห็นเลยฮะ คงไม่ใช่ว่ามีสัตว์อะไรอะไรโผล่มาหรอกนะ สุดท้ายก็ออกมาดูให้แน่ใจ ฉันมั่นใจว่าได้ยินเสียงมาจากทางนี้ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นคนไม่ใช่หรอ อย่าสร้างปัญหา เราอยู่เงียบๆซะ อะ ไอ้บ้านั่น มันทำอะไรน่ะ อย่าบอกนะ ว่ากำลังทำร้ายเด็กอยู่ นี่ ไอ้สารเลวเอ้ย อึก ไอ้บ้านี่เป็นใครกันเนี่ย น่ะ นั่นมันแสงอะไรกัน ฮ่า จบแล้ว เอ่อ อะไรนะ ทำไมมันถึงไม่ได้ผลล่ะ นายนั่นแหละ ที่ทำอะไรแปลกๆ แล้วมาขึ้นเสียงใส่คนอื่นอีกเหรอ อึก ตั้งสติหน่อย นี่ไม่ใช่เวลามาทำแบบนี้นะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เธอทำไมมันถึงไม่ทำงาน มันไม่เคยเป็นมีแบบนี้มาก่อนนี่นะ เธอเป็นใครกันแน่ นายนั่นแหละเป็นใครถึงมาตีเด็กแบบนี้ ซัดมันเลย ใช่แล้วไอ้สารเลวอย่างแกมันต้องโดนตีสักทีถึงจะได้เข็ด แกนั่นแหละเงียบปากไปซะ อะไรเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรแท้ๆ แล้วยังกล้ามาทำร้ายเด็กอีกเหรอ ว่าแต่สลบไปแล้วใช่ไหม นี่หนูน้อย อึก อึกแง ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ เธอคงกลัวมากเลยสินะ อย่าร้องเลยนะเด็กดี แม่ ท่านแม่ เอ๊ะ ถ้าท่านแม่ นี่ มันกินอะไรเข้าไปถึงได้ตัวหนักขนาดนี้เนี่ย ลากมาประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนั้นเขาอาจจะลุกขึ้นมาทำเรื่องแปลกๆอีกก็ได้ นั่นมันอะไรน่ะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องอะไรสักอย่าง แต่ช่างเหอะ มันคงไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องรู้หรอกมั้ง หายไปไหนแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันวางเขาไว้บนเตียงก่อนที่ฉันจะออกไปนะ เธอยังกลัวอยู่เหรอ เพราะอยู่ที่แปลกก็เลยรู้สึกระแวงเป็นพิเศษสินะ และเรียกฉันว่าท่านแม่ก็แค่ละเมอเท่านั้นเอง ท่านแม่ โคก อะ เออ เรามากินข้าวกันก่อนดีไหม เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่ามันถูกปากเธอหรือเปล่านะ เอ่อ อร่อยครับ ว่าแต่ในต้นฉบับมีสถานการณ์นี้ด้วยเหรอ นึกไม่ออกเลยแฮะ ว่ามีฉากแบบนี้อยู่ด้วย เด็กคนนี้คงเป็นแค่ตัวประกอบสินะ เธอชื่ออะไรเหรอ ผมชื่อเรียนครับ เรียน เป็นชื่อที่น่ารักจังเลย ฉันชื่อเอเรียนะ ดูจากชื่อที่ไม่คุ้นหูแล้ว คงจะเป็นตัวประกอบเหมือนกับฉันนั่นแหละ บ้านเธออยู่ไหนล่ะ พ่อแม่น่าจะกำลังตามหาตัวเธออยู่นะ อึก เฮือก ฉันควรปลอบยังไงดีล่ะเนี่ย ผมกลัวมากๆเลยครับ มันทั้งเจ็บและน่ากลัว อืม เธอคงลำบากมากเลยสินะ ผมกำลังนอนอยู่ในห้อง แต่จู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วลักพาตัวผมไปครับ หลังจากนั้นเขาก็ เขาก็ แต่เธอก็อดทนได้ดีมากๆเลยนะ เก่งมากแล้วล่ะ เด็กน้อย ฉันขอดูหน้าของเธอหน่อยได้ไหม ครับ เรื่องบ้านของเรียนน่ะ ครับ ถึงจะรู้ว่าอยู่ไหน แต่ฉันคงพาเธอไปส่งไม่ได้หรอกนะ ฉันเลยอยากพูดขอโทษไว้ก่อน เพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขา การเดินทางเข้าออกมันเลยค่อนข้างลำบากนะ พ่อแม่ของเธอคงกำลังตามหาเธออยู่แน่ๆ ระหว่างรอพ่อแม่เธอมารับ เธอมาพักอยู่ที่นี่กับฉันก่อนดีไหม ได้เหรอครับ ได้สิ เพราะอยู่คนเดียวฉันก็เลยรู้สึกเหงานิดหน่อย แต่ช่วงนี้ฉันคงหายเหงาไปสักพักแล้วนะ หลายวันต่อมา เดี๋ยวฉันจะออกไปหมู่บ้านแป๊บหนึ่ง ฝากดูแลบ้านด้วยนะเข้าใจไหม ครับ สงสัยเพราะกินเยอะละมั้ง วัตถุดิบทำอาหารมันถึงได้หมดเร็วแบบนี้ ตั้งแต่สวนพังไปการปลูกผักกินเองก็เลยยากขึ้น การใช้ชีวิตอยู่กับเด็กคนนี้ ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาก็ไม่ได้ยากลำบากอะไร เขาเป็นเด็กที่ว่าง่าย และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็เลยไม่มีปัญหาอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ยังกวนใจฉันอยู่ เขามักจะเลี่ยงที่จะพูดเรื่องภูมิหลังของตัวเองเสมอ เพราะงั้นฉันถึงยังไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกบ้านไหน ฉันจะคะยั้นคะยอให้เขาตอบก็ได้อยู่หรอก แต่มันต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ หืม ในหมู่บ้านบรรยากาศดูแปลกๆไปแฮะ ขอโทษนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ โอ้ยจะอะไรซะอีกอ่ะ ก็พวกอัศวินเมื่อกี้นะสิ บอกว่าลูกชายของท่านดยุคถูกนักเวทลักพาตัวไป พวกเขาก็เลยออกตามหาในหมู่บ้านของเราน่ะ ลูกชายของท่านดยุคถูกนักเวทลักพาตัวไปงั้นเหรอ อ๋อ แล้วเหมือนว่าเขาจะเจอคนร้ายหรืออะไรสักอย่างในป่าตรงนั้นด้วยล่ะ อะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีแต่เรื่องแปลกๆทั้งนั้นเลยนะคะ ในจักรวรรดิแห่งนี้มีเพียงดยุคคนเดียวเท่านั้น ไคเดนนาธาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องฟันดาบ หรือแม้แต่รูปร่างหน้าตาที่ไร้ที่ติ เขาเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องว่ามีความสามารถที่โดดเด่นในทุกๆด้าน หลังจากที่ได้รับตำแหน่งท่านดยุคเขาก็เริ่มถูกจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโลทันเซีย อีวาน ริคาโด จับตามองและค่อยๆกดดันอยู่เงียบๆ และยิ่งท่านดยุคเข้าไปพัวพันกับลาเดน่า บลอนด์นางเอกของเรื่องนี้มากเท่าไหร่ ความระแวงของจักรพรรดิยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ดยุคยอมทำเพื่อเธอได้ทุกอย่าง แต่เขากลับไม่ได้รับความรักจากเธอเลยแม้แต่น้อย ความหมกมุ่นที่เขามีต่อเธอรุนแรงมาก ถึงขั้นยอมก่ออาชญากรรมได้โดยไม่ลังเล เพราะเขาเป็นพระรองจึงถูกกำหนดให้จุดมีจุดจบแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ลี่ เลลี่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าคุณเหนื่อย ไว้ทำขนมปังทีหลังก็ได้นะครับ ปะเปล่า ฉันไม่เป็นอะไร ฉันก็แค่อยากทำให้เสร็จเร็วๆ จะได้กินไวๆไง ผมก็เหมือนกันครับ งั้นเอาเข้าเตาอบกันเลยดีไหม ดีเลยครับ พบตัวนายน้อยลูอันแล้ว จับกุมคนร้ายลักพาตัวเดี๋ยวนี้ อ่า แย่ละ เลลี่ไม่ใช่คนร้ายลักพาตัว ก็บอกว่าไม่ใช่ไงเล่า นายน้อยลูอันถึงคฤหาสน์แล้วครับ เชิญทางนี้ครับ แย่ ถึงกับล้างสมองนายน้อยลูอันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้อ ช่วยไม่ได้แล้วนะ งั้นก็ลงไปทั้งอย่างนั้นแหละ ที่นี่คือคฤหาสน์ดยุคที่ฉันเคยได้ยินแค่ชื่อสินะ ข้างนอกก็ว่าใหญ่แล้ว แต่ข้างในกลับใหญ่โตจนคฤหาสน์ไว้เขายังเทียบไม่ติดเลยแฮะ ท่านดยุคผมพาคนร้ายลักพาตัวมาแล้วครับ เข้ามา แค่เสียงก็ฟังดูน่ากลัวแล้ว เธอนี่เองหนึ่งในคนร้ายที่ที่ลักพาตัวเดลลูอันไป ผมสีดำสนิทเป็นประกายน้ำเงิน ดวงตาสีแดงดุจโลหิต และรูปร่างหน้าตาคมคายราวกับรูปที่สลักเข้ากันได้ดี และบรรยากาศที่ดูเย็นชา ดยุคไคเดนนาธาน แล้วทำไมเดลลูอันถึงไปอยู่ข้างๆผู้หญิงคนนั้น คือ คือว่านายน้อยคนนั้น นายน้อยไม่ยอมห่างจากผู้หญิงคนนี้เลยครับ เธออาจจะใช้เวทมนต์สะกดจิตก็ได้ครับ จะฆ่าด้วยสายตาแบบนั้นหรือยังไงกัน งั้นเหรอ คิดจะจับเด็กคนนี้ไปเรียกค่าไถ่สิเลยสินะ เพราะตระกูลล่มสลายไปแล้วเลยพยายามดิ้นรนอยู่สินะ แต่เธอเลือกอย่างผิดคนแล้วล่ะ เอเลียลอเชน หรือว่าเขาไปสืบเรื่องของฉันมาแล้ว ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังหนีจากพวกเจ้าหนี้ และเพิ่งหาที่อยู่ได้ใหม่พอดี จู่ๆผู้ชายที่ลักพาตัวนายน้อยเรลลูอัน ก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าฉันเท่านั้นเองค่ะ จู่ๆก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเธอนั่นเหรอ บังเอิญขนาดนั้นเลย ดูเหมือนว่าจะมีข้อแก้ตัวแค่นี้สินะ ท่านดยุคคือฉัน ปากนั่นน่ะหุบเอาไว้น่าจะดีกว่านะ ก่อนที่ฉันจะตัดมันทิ้ง อย่าพูดจาใจร้ายแบบนั้นสิครับ ปากร้ายจริงๆเลย พาเดลลูอันออกไปซะ ครับ อึเอ เลลี่ เฮ้อ ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะ อีตาบ้าเอ้ย โอ้ยหิวจะตายอยู่แล้ว ฉันถูกขังที่นี่มาประมาณครึ่งวันแล้วหรือเปล่านะ เธอทำอะไรกับเดลลูอันกันแน่ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆนะคะ คิดท่านดยุคคิดจริงๆเหรอคะว่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้น่ะ เธอจะแก้ตัวอะไรอีกล่ะ เหตุผลที่คุณพาฉันมาที่นี่แทนที่จะจับฉันเข้าคุก ก็เพราะว่าคุณยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนไม่ใช่เหรอคะ ดังนั้นคุณเลยพาฉันมาที่นี่เพื่อหาหลักฐานที่ชัดเจนใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนว่าเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้โง่อย่างที่เขาลือกันสินะ เอาตัวไปขังคุกไว้ก่อน เฮ้อ เด็กคนนั้นยังร้องไห้อยู่หรือเปล่านะ แง่เฮ้ย เมื่อกี้ตอนที่ถูกอัศวินลากตัวออกไป เขาก็เอาแต่ร้องไห้ไม่หยุดเลย เดลลูอันนาธาน ในความจริงแล้วเขาเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของท่านดยุค เพราะเขาเป็นเด็กที่เกิดมาจากพี่สาวของท่านดยุค เบอร์กานาธาน และไวเขาเลียมเจอร์แมน หลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่พรากชีวิตของเบอร์กานาธานและเลียมเจอร์แมน เดลลูกาจึงถูกทิ้ง ให้อยู่เพียงลำพัง และได้รับการอุปการะจากท่านดยุค แน่นอนว่าเด็กที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่สาวคนสำคัญของท่านดยุคย่อมได้รับการดูแลจากท่านดยุคเป็นอย่างดี เมื่อรวมกับเนื้อหาที่บรรยายไว้ในหนังสือแล้ว ความเอาใจใส่ของเขาก็เรียกว่าไร้ที่ติเลยทีเดียว แต่ร่างกายมันรู้สึกหนักๆยังไงก็ไม่รู้ กำลังเหมือนกำลังจะเป็นไข้เลย เป็นไข้หรือเปล่านะ รู้สึกตัวลมๆอยู่เหมือนกันนะ ออกมา ท่านดยุคต้องการพบคุณ หรือว่าเขาจะตัดสินโทษฉันได้แล้ว กล่อมให้เขานอนเดี๋ยวนี้ คะ ฉันบอกว่าให้กล่อมให้เขานอนไง เลลี่ เธอนี่มันเหลือทนจริงๆ ถ้าเธอคิดทำอะไรแล้วโง่ๆกับเดลโลอันแล้วก็ฉันไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆแน่ น่ะนี่มันอะไรเหรอคะ ถ้าเธออยากรู้จริงๆ ก็ลองเพิ่มเสียงของคำเตือนของฉันดูสิ ถึงจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันก็คงไม่ใช่ของธรรมดาอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องบทลงโทษของเธอ ฉันจะมาแจ้งพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกัน เพราะงั้นรออยู่เฉยๆอย่าทำอะไรโง่ๆล่ะ